มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดเลยตอนนี้นะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนนะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ในคนที่เกิดทั้ง7วันละ12ราศีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวงดู random ดู pick a card นะคะ ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกด subscribe กระดิ่งกิ้งกังให้กันและกันด้วยนะ มีคนอยากเจอคุณ สุดๆ มากที่สุดในตอนนี้ใช่ไหม เป็นหัวข้อเดียวกัน random เล่าเรื่องไพ่นะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงใจกันก็ได้นะ ใช้วิจารณญาณนะ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาคอมเมนต์ อย่างสร้างสรรค์ <laughs> แล้วก็รับพลังงานดีๆ จากแม่หมอเนาะคนนี้นะโอ้ นะคะ ขอขอบคุณมากๆ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ เพิ่มพลังงานดีๆ รับพลังงานบวก แล้วก็ทำให้มันมีรอยยิ้มนะ ถ้าใครกำลังเครียดหรือเศร้าอยู่ก็อย่าไปคิดเศร้ามันมาก ชีวิตมันต้องเดินต่อเนาะ อย่าไปเครียด อย่าไปท้อมันทำให้มันมี energy แล้วมีความสุขกับชีวิตก็อยู่ได้แล้วนะ มาฟัง random ของหมอนี่นะ มีคนอยากเจอคุณสุดๆเลย นะคะ มีคนอยากเจอคุณมากที่สุดในตอนนี้ขอบคุณค่ะนะคะ รับพลังงานดีๆนะ love you ค่ะนะคะ ขอให้ random นี้ เป็นเพื่อนคุณ แล้วก็ขอให้คุณมีรอยยิ้มค่ะ แหม คนนี้เป็นคนของใจหรือเปล่า ดูดิ มันเหมือนแบบเป็นไพ่สี่ไม้เท้าเห็นไหม ใช่ไหม เป็นไพ่สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ที่มี energy เป็นไพ่ที่สี่ไม้เท้าเนี่ยมันหมายความว่า เป็นธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ก็จะมีความเป็น นี่มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร คนสองคนเนี่ยเขาต้องเคยแบบ คอนแทคกันคุยกันนะคะ แล้วก็ เคยปฏิสัมพันธ์หรือมีอะไรที่มัน รู้สึกว่า ทั้งสองคนน่ะมีความคิดถึงกันนะคะ นี่ค่ะ เป็นไพ่บ้านมันมีความรักความอบอุ่นอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็มีความหวังดี ความปรารถนาดี มี เนี่ยค่ะ ถ้าเปรียบเสมือนผู้หญิงผู้ชาย จะเป็นเพื่อน จะเป็นคนในครอบครัวแฮปปี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะรวมไปถึง part ของความรู้สึก หรือสิ่งต่างๆ ไฟนะคะ แต่ก็จะมีใครบางคนในหน้าใจร้อนแหละ ไม่คุ้นกับเขาแหละ <laughs> เป็นคนใจร้อนนะ สิ่งที่มันบ่งบอกถึงไพ่ใบนี้นะ มันเหมือนแบบ คว่ำไปเลย <laughs> มันเหมือนแบบเห็นไหมคะ มีไม้เท้าขึ้น แล้วก็มันมีผูกต้นไม้ มีดอกไม้ มันมีความพร้อมที่อยากจะเจอกันอะ มีบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของเขาอะ เหมือนเขาแบบ เพิ่งรู้ตัวเองไหม หรือเพิ่งมองศักยภาพของตัวเองอะ เขามองถึงปัญหาที่ ไม่ออก คิดถึงแม่หมอจัง โอ๊ย ขอบคุณมากๆ คิดถึงเช่นกัน รักนะคะ รักทุกคนเลยค่ะนะคะ แม่หมอพลังบวกค่ะ คิดบวกค่ะ แม่หมอเป็นคนคิดบวกเนาะ ไม่ชอบคิดลบอะ คิดลบมันก็ทำให้เราแก่ลง แล้วก็ วินาทีอะ มันมีค่ามากเลยนะ เหมือนเราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เรามาเจอกันเนี่ย <laughs> โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ อ่ะ สี่ไม้เท้าเนาะ เหมือนมันเป็นเหมือนการคุยดวงนะทุกคนนะ ผสมดวงลงไปกับแรนดอมนะ โอเคนะ อ่ะ เป็นคนที่เขาเนี่ยอยู่ใกล้หัวใจคุณแน่นอนนะคะ อยู่ใกล้คุณมากๆ มันเหมือนตัวเขาเองอ่ะ ก็อาจจะเป็นรักใหม่ของคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นรักเก่าของคุณก็ได้ค่ะ ถ้าเขาอยู่แดนไกลจากคุณเนี่ย คนคนนี้นะ จะต้องเป็นคนที่อยู่ใน safe zone ความรู้สึกของคุณที่ดีมาก และคุณนะก็อยู่ใน safe zone ความรู้สึกของเขาที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้ว คนคนนี้มันเหมือนแบบ เฮ้ย มีความพยายามที่จะ active หรือพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเขาเองอะมีความสุข หรืออยากที่จะมาหาคุณนะคะ หรืออยากที่จะมาหาคุณ อยากที่จะ contact อยากที่จะพูดบางสิ่งที่มันแม้ มันอยู่ในใจเหลือเกินอะ มันไม่เคยได้บอกอะ ตรงเนี้ย มันอาจจะมีความซ่อนเร้นของบุคลิกของเขาอยู่ในนั้น หรือเขาเป็นคนสองบุคลิกแล้วก็สองอารมณ์ก็ได้ แล้วเป็นคน ที่ทำอะไรแล้วรวดเร็วทันใจ รักครอบครัว รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม หรือรักแบบท้องฟ้า หรือเป็นประเภทคน introvert อะ <laughs> ที่เหมือนแบบโลกส่วนตัวเยอะอย่างงี้ป่ะ ใช่ไหม แต่คุณรู้ไหมว่าตัวเขาเองอะ ตอนนี้อยากเจอคุณเพื่อที่จะเคลียร์หรือพูดอะไรบางอย่าง หรือยังไม่ได้บอกให้คุณได้เข้าใจในความรู้สึกของเขา ใบหนึ่งผ่านไปมาขยายอีกใบหนึ่งสิ นี่ไง โอ้โห อ้าว มันพรั่งพรู nice นะคะ nice นะคะ nice ก็คือมันเหมือนแบบ นะคะ มันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่กำลังเร่งรีบหัวใจของเขาที่มัน โอ้ สะทกสะท้านใช่ไหม อยากที่จะเจอคุณ อยากอธิบายบางคำหรือบาง มุมที่เขาไม่ได้พูดให้ฟังหรือ ไม่ได้ทำให้คุณได้รับรู้อะไรในใจเขาเลยอะ เขารู้สึกแบบ อยากที่จะพูดนะ อยากที่จะบรรยายความรู้สึกที่มันดีๆให้กับคุณได้เข้าใจ ด้วยปากเขาเองหรือด้วยตัวเขาเอง เพราะเขาก็ถ้าถามว่าเย่อหยิ่งไหมก็ใช่ เพราะว่าคนคนนี้นะ เป็นคนขี้หวาดระแวง แล้วก็ไม่ให้ใจใครง่ายๆ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกว่า ทำให้เขารู้สึกสบายใจ หรือทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาอะมีเกราะป้องกันกับตัวเอง ขยายความสี่ไม้เท้าค่ะ มันมีธาตุลมนะ สองธาตุที่อยู่ด้วยกันในนี้ก็จะเป็นธาตุลมกับธาตุไฟ แสดงว่าเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างจะใจร้อน แต่เป็นผู้ทรง introvert ใช่ introvert ค่อนข้างสูงแรงกล้ามากๆ แล้วบวกผสมกับ คนที่มีอีโก้ในตัวเองเนี่ยว้าว แต่เขาก็ไม่ได้มีพิษภัยกับตัวคนอื่นนะ เขาจะทำเฉพาะกับคนที่รู้สึกว่าคนเนี้ยไม่ดีกับเขาอะ เขาก็จะทำกับกิริยาหรือพูดตรงๆกับคนนั้นไปเลย นะคะ เขาก็จะพูดในสิ่งที่ ก็ฉันจะเป็นอย่างเงี้ย ฉันไม่อยากเป็นแบบที่ เธอเห็นหรือเธอทราบ ฉันเป็นอย่างนี้เธอรับฉันได้ไหม ถ้าเธอรับฉันได้ เธอก็จงรับในส่วนที่ฉันมองเห็นจริงๆ เนี่ย นี่คือตัวเขา แล้วคนที่มองเห็นหรือแบบแล้วรับรู้มาตลอดก็คือตัวคุณ คุณน่ะเป็นเหมือน คนที่อยู่เคียงข้างเขาเหมือนหลายๆสิ่งหลายอย่างแหละ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณค่อนข้างแบบดื้อกับคุณเสียใจหรือแม้กระทั่งพูดอะไรแล้วไม่ฟัง บางครั้งอะคุณก็เป็นคนที่มีอารมณ์หงุดหงิดใส่เขาเหมือนกัน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขา เขารู้ว่าไอ้ที่คุณพูดหรือไอ้ที่คุณเตือนน่ะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เห็นใจ เข้าใจในมุมที่เขาเป็น ถ้าตัวเขาอะ ไม่ฟังคุณหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ได้รับรู้อะไรปัญหาแบบนี้มา สวัสดีทุกคนนะคะ ทุกคนคะ สวัสดีนะคะ เนี่ยเห็นปะ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีความลับในใจเยอะ แล้วไม่พูด ถ้าเขาเจ็บป่วยหรือเขาเป็นอะไร เขาก็จะไม่พูดให้คนได้รับรู้นะ ให้คุณฟังหรอก หมอบางทีเนี่ยไม่อยากไปหาเลย มีตังก็ใช่ว่าจะไปหาหมอ ทำงาน นะคะ เปรียบเสมือนคนบ้างาน อะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวเขาค่ะ ที่เขาเป็นณตอนนี้ เขานะ แต่เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะ แต่ ไม่ได้ อธิบายในความรู้สึกของเขาอะ จริงๆแล้วเขาเป็นยังไง เพราะเขารู้สึกว่าเขาขี้เกียจอะ ที่จะมาต้อง นั่งอธิบายให้กับคนที่เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะอธิบาย หรืออยากพูดอะไรแบบเนี้ย ให้ใครได้รับทราบหรือให้ใครได้ฟัง เพราะเขารู้สึกว่าเบื่อกับสังคมที่มันไม่ได้มีความสุข เบื่อกับสังคมที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ เหนื่อยอะ แล้วไม่อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย นี่คือตัวเขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ค่อยใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเองหรอก ป่วยอะไรก็ไม่ดูแล การแต่งตัวเป็นคนเรียบง่าย แต่เวลาทำงานเนี่ยตัวเขาเองเนี่ย คนเนี้ยจะเป็นคนเนี๊ยบมาก ลูกน้องหรือเจ้านายต้องกลัวเขา ถ้าเป็น CEO หรือระดับบริหารเนี่ย วินาทีเดียวตัวเขาเองอะจะเป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆ เป็นคนค่อนข้างเคร่งเครียด มากๆ ซีเรียสกับการทำงาน ผลงานของเขาอะไรเงี้ย เพราะอะไรคะ เพราะมันมีการแข่งขันค่อนข้างสูงมากๆ เขาอยู่กับสังคม ต้องบอกไปก่อนว่าสังคมเขากับสังคมคุณไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่คุณเป็นคนที่มันมี energy อะค่อนข้างดี แล้วก็รู้สึกว่าตัดผ่านไปได้ อะไรที่มันเครียดคุณก็จะแบบตัดผ่านไปได้ แต่ตัวเขาอะ introvert ไม่พอ อีโก้ไม่พอ และ ไม่ไว้ใจใครนอกจากคุณ ถ้าเขาคนนี้เป็นคนเก่าของคุณเนี่ย คุณรู้ไหมว่าในหัวใจเขาอะ คุณคือ safe zone หรือความรักที่ดีสำหรับเขามากๆเลยอะ 6ถ้วยเห็นไหมคะ คุณคือคนที่เขาแบบเหมือนกำลังตามหาอยู่อะ เหมือนระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่รู้หัวใจตัวเองเลย ด้วยความอีโก้ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างไม่สนใจโลก แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะมองเขายังไง ถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไร แต่ด้วยแรงปรารถนาหรือสิ่งที่มันผ่านมา ดอกไม้สีขาวถ้วยสัญลักษณ์ของ คน ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกค่ะนะคะ ถ้าอยู่แบบเนี้ยเขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนอ่อนไหวรักครอบครัวเห็นไหม ยังไงก็มีบ้านเห็นไหมคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักครอบครัวแล้วก็รักบุคคลรอบข้างนะคะ รักครอบครัวรักบุคคลรอบข้าง รักคนที่ เข้ามาทำให้ชีวิตเขามีความสุข แต่เขาจะไม่ค่อยแสดงออก โดยเฉพาะคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนน่ารักนะคะ สดใส เป็นคนที่มีมุมมองหรือ ทัศนคติที่ค่อนข้างที่จะดีมาก ไม่ได้ดีธรรมดานะคะ ดีมาก เพราะว่าตัวคุณเองอะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะ คุณสามารถปรับเปลี่ยนทำให้เขาจากคนอารมณ์ร้อน จากคนที่ ไม่ค่อยได้สนใจโลกเท่าไรโลกทั้งใบมีก้อนเมฆมีเท่าไหร่อะไรแบบนี้ คือไม่ได้ค่อยสนใจมาก แล้วโซเชียลเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างเป็นคนที่ใช่เพื่อนน้อย โซเชียลก็เล่นน้อย นอกจากเขาจะใช้ทำงาน นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นการทำงานนะคะ เปรียบเสมือนคนที่เป็นหัวเรือใหญ่ของ องค์กร ถ้าเป็นเจ้านายก็เป็นเจ้านายที่ค่อนข้างที่จะเป๊ะ แล้วเป็นคนที่ถ้าใครหยิบยื่นอะไรมาง่ายๆ หรือโดยเฉพาะเรื่องความรักหรือว่าอะไรเงี้ย คนคนนี้นะคะ เขาจะไม่ อะไร เขาจะไม่ค่อยสนใจนะคะ เขาผ่านมาหมดแล้วคุณ ความรักหลอกลวง ต้มตุ๋น หวังผลประโยชน์หมดแล้ว ญาติพี่น้องอะไรเขาทำเพื่อคนอื่นหมดแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่เขามานั่งมองตัวเองว่าเขาไม่เคยได้เหมือนแบบทำด้วยตัวเอง ให้ตัวเองมีความสุขเลยเกี่ยวกับความรัก ก็คือเขาสนใจแต่คนในครอบครัว แล้วเขาก็ไม่ได้ค่อยสนใจคุณมากมาย ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศหรือต่างแดนหรือเป็นรักของคุณที่กำลังเหมือนแบบ ผิดใจกันหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ ตัวเขาเองน่ะ เขาก็เหมือนมีความพร้อมนะที่อยากจะแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านี้ เพราะตัวเขาเองอะรู้สึกว่าตัวเขาอะไม่ค่อยน่ารัก แล้วก็ไม่ได้มีมุมสดใสที่จะ ให้คุณน่ะได้มองเห็นจุดดีของเขาเลยอะไรแบบเนี้ย ตัวเขาเองอะไม่ใช่ไม่รู้อยากเจอคุณมาก เพราะว่า ความรักมันล้นใจแหละ <laughs> ความรักมันล้นใจอะค่ะ อยากเจอคุณสุดๆเลย อยากจะซื้อตั๋วใช่ไหม อยากจะเหมือนอยากหยุดแล้วแหละ ตอนนี้อยากมีวันหยุด หรืออยากจะมาอธิบายในคำพูดที่แบบ หัวใจที่มันต้องการอยากจะเจออะนะคะ เหมือนความรักมันล้นใจ แต่บางทีอะ คุณรู้ไหมว่าบางทีที่เขาไม่ได้พูดอะไรมาก แล้วก็ไม่อยากที่จะ ต่อความยาวสาวความยืดก็คือไม่อยากที่จะพูดหรืออธิบายเพราะว่าเขาเป็นโลกส่วนตัวเยอะเขาไม่อยากที่จะอธิบายในสิ่งที่เขาไม่ทำบางทีก็มันก็ทำให้คุณน่ะเข้าใจผิดเขาหลายๆเรื่องเหมือนกันแต่เขามาลองย้อนคิดดูสิ่งที่เขาทำมาทั้งหมดอะ มันไม่ได้ตอบโจทย์ต่อความรู้สึกเขาเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอออยากจะเป็นอย่างงี้เลยฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาอะไม่ได้รู้สึกอยากจะเป็นอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะปรับปรุงนะเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นมากกว่านี้เพราะว่าเขารู้สึกเหนื่อยกับ สิ่งที่มันเป็นหรือสิ่งที่มันเจอ เขาอยากที่จะใช้ชีวิตอยากที่จะมีความสุขอยากที่จะเดินหน้าหรืออยากที่จะโฟกัสในสิ่งที่ตัวเขาเองก็อยากที่จะมีความหมายอยากที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอะมีความสุข เยอะๆๆๆเยอะๆมากยิ่งขึ้นนี่ตัวเขาค่ะสิ่งที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้บอกได้เลยว่าตัวเขาเองอะก็ไม่ได้อยากที่จะทำให้มันไม่มีความสุข เขาอยากมีความสุข เขาอยากใช้ชีวิตที่เหลือคือกับคนที่เขารักจริงๆที่เขาคัดกรองมาแล้วนี่แหละคือตัวคุณเพราะคุณน่ะ energy เห็นไหม มองคุณยังเป็น baby สดใสน่ารักไม่ว่าคุณจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกันหรือคุณจะน้อยกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมองว่าคุณน่ะเป็นคนสำคัญเขาแต่ว่า เพียงแค่บางทีเขาไม่ได้แสดงออก นะคะไม่ได้แสดงออก ให้คุณได้รับทราบว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงแค่นั้นเอง ฉะนั้นแน่นอนคนคนนี้นะถ้าเป็นรักเก่าตัดจบความสัมพันธ์ไปเขาเล็งเห็นคุณค่าของคุณ ตอนที่อยู่น่ะเขาน่ะไม่เห็นคุณค่าคุณหรอก แต่ ตอนที่คุณไปแล้วอะเขาอะเห็นคุณค่าของคุณ นะคะ และเขาก็ยังตัดจบความสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าคนที่กำลังเป็นพ่อแง่แม่งอนกันแต่ยังมีใจที่มันปรารถนาดีต่อกันเขาคนนี้อยากจะมาหาคุณมาก เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะมาอธิบายในมุมที่เขาเป็น หรือเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะกับสิ่งที่เขาเป็นแบบนี้เขาเบื่อ วันหนึ่งเขาเจอเหตุการณ์108เขาต้องแก้ไขปัญหาทุกอย่างแต่เรื่องความรักของเขาเขาปล่อยปละละเลย จนบางทีอะเขาไปส่องคุณอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณตั้งสาธารณะไว้อะเขารู้สึกว่าอุ๊ยคุณก็ happy นะคุณก็มีความสุขรอยยิ้มของคุณน่ะ ทำให้เขาตราตรึงหัวใจทำให้เขารู้สึกว่า นึกถึงย้อนกลับไปในวันที่เขากับคุณน่ะมีความสุขหรือในวันกับที่เขากับคุณน่ะใช้ชีวิตร่วมกันหรือที่คุยกันอย่างมีรอยยิ้มเขา มาสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเขาคุยกับคุณอะทำไมเขาช่างรู้สึกว่า ใจมันเบิกบาน ใจมันเป็นสีชมพูใจมันเป็นแบบรู้สึกว่า อยากจะมีความสุขมากๆฉะนั้นแน่นอนค่ะนะคะฉะนั้นแน่นอนการที่เขา อยากจะมีความสุขมากๆหรืออยากจะมีใจเป็นสีชมพูหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยย้อนกลับมาดีกว่าเนาะทำงานมากไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าการทำงานน่ะคนอื่นสุขสบายเพราะเขาก็มีเต็มที่อยู่แล้ว นะคะเขาก็มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งมีหน้าที่มีชื่อเสียงมีสังคมมีอะไรที่มันที่เขาต้องแบกไว้ซึ่งเหนื่อยเนาะซึ่งวัยอย่างเขาเนี่ยเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะอะเขาควรที่จะมีความรักที่ดีได้แล้วเขาควรที่จะมีครอบครัวหรือเขาควรที่จะเหมือนแบบโฟกัสณจุดๆนี้แล้วอะแล้วตอนนี้ฉันก็ไม่ได้เหมือนแบบตัวเขาเองนะ ไม่ได้คุยกับใครอะทำไมเขาไม่ปรับตัวเองล่ะเพื่อที่จะมาคุยกับคุณให้เข้าใจกันโอเคระยะทางอะมันรู้อยู่แล้วล่ะว่าระยะทางอะมันทำให้ทั้งคุณกับเขาอะมันแตกต่างกันแต่ใช่ว่าเขาจะปรับไม่ได้นี่ถ้าเขาลองปรับสักนิดไหมเขายอมลงสักนิดไหมนี่คือตัวเขาที่เขาคิดได้ตรงนี้ทำไมเขาถึงอยากเจอคุณสุดๆคุณต้องมีข้อดีสิคะที่เขาอยากเจอคุณ นะคะความคิดถึงของเขาอะมาดูความคิดถึงของเขาอะมันเยอะมากไหมมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <chuckles> เนาะอะ ว้าว The Sun นะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบว้าว The Sun เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ ไพ่ของความรัก ไพ่ของความที่มันเหมือนแบบอยากได้รับแสงอาทิตย์ดอกทานตะวันเด็กเด็กก็คือรอยยิ้ม ความสดใสดอกทานตะวันก็คือความชุ่มชื่นใจอะแสงสว่างก็คือเหมือนแบบทำให้เขารู้สึกว่า จิตใจที่มันแห้งเหี่ยวอะกลับกลายเป็นเหมือน ดอกทานตะวันใช่ไหมเหมือนแบบเวลาระยะเวลามันก็จะหุบแล้วมันก็จะบานใช่ไหมเมื่อถึงเวลาอะไรเนี่ยความรู้สึกก็เป็นแบบเนี้ยว่าทำไมความรู้สึกเขาต้องการขนาดนี้เขามาทบทวนมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานของคนสองคนที่มีความรักความโหยหากันและมีความคิดถึงอย่างแรงกล้าเลยอันเนี้ยนะเป็นความต้องการค่ะที่เขาอยากจะเจอหรืออยากจะพูดคุย อยากที่จะเหมือนเจรจาให้อีกฝ่ายหนึ่งหรือฝ่ายตรงข้ามได้เข้าใจเนี่ยคือตัวเขา และตัวเขาเองอะก็เป็นบอกแล้วประเภท introvert ที่เหมือนแบบโลกส่วนตัวเยอะ ไม่โยกชั่ววุ่นวายกับใครแต่ใช่ว่าจะไม่มีสังคมมีแต่ถึงเวลาปุ๊บ เขาจะปิดกั้นตัวเองแล้วอยู่คนเดียว อะไรแบบนี้ทำงานก็ทำจนสำเร็จเหมือนผู้ประเภทบ้างาน เนี่ยฉะนั้นความรักของเขาจะไม่ไปไหนถ้าคนที่อยู่กับเขาหรือใครที่อยู่กับเขาด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้มีความอดทนมากนะโอ้โฮแย่เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะเนี่ยเห็นเปล่า เหมือนตัวเขามีปัญหานะคะเหมือนตัวเขาเองเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วก็ไม่ได้พูดหรืออธิบายให้คน เข้าใจเพราะเขารู้สึกว่าเขาขี้เกียจอะที่จะต้องมานั่งอธิบายให้ใครเข้าใจ ถ้าคนคนนั้นไม่เข้าใจเขาถ้าเข้าใจก็นี่แต่คนที่เขาอยากให้พูดให้ฟังก็คือตัวคุณงานมีปัญหาค่ะ แล้วมีการแข่งแย่งชิงดีกันว่ากระทบกันด้วยซึ่ง มันจะมีแบบคลื่นลูกใหม่หรือในที่งานหรือทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดใหม่ใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะการทำงานของเขาเนี่ย มันก็รวมไปถึง part ของคนที่กำลัง มีความสุขมีความรักหรือสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร ความรักสีชมพูอะ ถึงแม้จะเจอปัญหาอะไรก็ตามเขาจะไม่เอาปัญหามาให้ตัวคุณเพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ทำคุณไว้เหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่ไม่รู้ตัวจ้ะรู้ตัวที่อยากจะเจอเนี่ยอยากจะคุย อยากจะเหมือนแบบอยากจะคุยในข้อความที่ตัวเขาเองไม่ค่อยได้พูดหรือเป็นถ้าเป็นในมุมมองของความรักอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยได้พูดหรืออธิบายให้กับคนรักได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย นะคะคนรักได้ฟังหรือคนรัก เข้าใจนะคะ เหมือนตัวเขาก็พยายามนะคะเหมือนตัวเขาก็พยายาม นะคะตัวเขาก็พยายามที่จะเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะ พยายามที่จะ ตีกรอบของตัวเองไว้พอบางครั้งอะคนเรามันก็มีความรู้สึกใช่ไหมตีกรอบไว้มากๆมันก็เหนื่อยเหนื่อยตัวเอง <laughs> ไม่ได้เหนื่อยกับใครนะเหนื่อยตัวเองสังคมตัวเองมันก็เหนื่อยตัวเองเปล่าอะไรแบบเนี้ยมันเป็นความเหนื่อยที่รู้สึกว่ามันจัดสรรบริหารไม่ได้อะ คือมันไม่มีใครเก่งกว่าการความไอ้นี่หรอกค่ะบางคนน่ะพอระยะเวลาหนึ่งหรืออายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความ introvert หรือความเหนื่อยความอีโกมันก็ต้องลงนะคะด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรก็ตามอะแล้วแต่แล้วก็ถ้าป่วยด้วยหรือไม่ค่อยสบายด้วยก็ต้องมีคนดูแลใช่ไหมฉะนั้นแน่นอนค่ะเขาก็อยากจะหาคนของใจที่แท้จริงนะคะซึ่งตามหามาแบบนานแล้วนะคะแล้วก็คนคนนั้นก็คือคุยกับเขาอยู่คนเดียว <laughs> คือตัวคุณน่ะ รับเขาได้ทุกอย่างค่ะรับเขาได้ทุกเรื่องถึงแม้คุณจะเป็นคนที่ประเภทที่เหมือนแบบใจเย็นนะคุณน่ะใจเย็นแล้วสนุกสนานเฮฮามันก็มีมุมที่แบบ แต่คุณจะไม่ใจร้อนกับเขาอะเขาก็สัมผัสในมุมตรงนั้นได้เหมือนกันพอคุณไม่ได้ใจร้อนใช่ไหมเขาก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันดีจังเลยอะมันชุ่มชื่นใจจังเลยมันรู้สึกดีๆอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือตัวคุณ แล้วเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใช้ได้เลยนะคะรักครอบครัวเขาก็หาเขาอะเป็นคนรักครอบครัวใช่ไหมเขาก็อยากจะได้คนที่รักครอบครัวรักพ่อแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่มาถึงปุ๊บโอ้โฮแล้วอยากจะเหมือนอยากได้อยากมีอยากให้เขาทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เอาครอบครัวเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็ไม่ชอบเขาก็ไม่อยากที่จะ มีมุมมองหรือไลฟ์สไตล์แบบนั้นเขาก็เหนื่อยแล้วเขาก็เบื่อกับสิ่งที่มันต้องมาตามหาเสาะหาสืบหาซึ่งมันก็ไม่ได้มีความสุขกับสิ่ง ที่มันอยากจะเป็นอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยอะค่ะ แน่นอนค่ะในมุมที่ มันมีความรู้สึกหรือมีความรักเกิดขึ้นเนี่ยเขารู้ทันที ตอนนี้เขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วมันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว <laughs> มันจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วถ้าอยู่เฉยๆแบบเนี้ยความรักก็ไม่ไปไหนอะจริงๆอะมันอยู่ที่ตัวเขานั่นแหละค่ะไม่ได้อยู่ที่ตัวใครเขารู้ดีนะคะเนี่ยมันมีการขัดแย้งหรือเขาเอาเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาน่ะมันเหมือนแบบเอามารวมกับความรักหมดเลยมันเลยทำให้มันไปไหนหรอกมันก็อยู่กับที่แล้วก็มันก็ยัง เหนื่อยกับตัวเองเหนื่อยกับสิ่งที่มันเจอหรือมันที่มัน ตัวเขาก็มันไม่ได้เกิดจากตัวใครนะคะมันเกิดจากตัว นะคะ Jasmine ค่ะเขาอยากทำให้ความรักครั้งนี้ดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมและสิ่งที่เขาอยากจะทำคืออยากจะทำให้คุณประทับใจในตัวเขาก็คือคำพูดหรือการแสดงออกที่ชัดเจนจริงๆหรือ ที่มันไม่ได้ชัดเจนเนี่ยเขาอยากจะปรับตรงนั้นให้มันชัดเจนให้คุณมั่นใจไว้เลยว่าครั้งเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาอยากเจอจริงๆเขาอยากจะพูดหรืออยากแสดงความรักให้กับคุณอยากให้อ้อมกอด ที่เขาไม่เคยได้ให้เลยหรือเขาไม่ได้มีเวลาให้กับคุณเลยอยากใช้ชีวิตร่วมกับคุณอะไรแบบเนี้ยค่ะอยากที่จะกลับมาขอโทษหรืออยากกลับมาคืนดีกับคุณ รู้สึกผิด รู้สึกผิดหลาย ๆ เรื่องที่เป็นรู้สึกว่ามันไม่ไหวละถ้ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆแล้วมองการไกลถึงอนาคตถึงการเป็นมีครอบครัวถึงว่าเขาจะต้องทำยังไง งาน เงินตำแหน่งหน้าที่แดนไกลเหลือเกินกว่าจะไปหาคุณเมื่อก่อนเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยเขาคิดว่ามันเป็นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะมาอยู่ด้วยกันถ้าคุณอยู่ประเทศไทยแล้วเขาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาระยะแต่พอตอนเนี้ยอยากเจอมากเพราะหัวใจของเขามันมีสีชมพูอะมันเป็นทุ่งลาเวนเดอร์ไปแล้วหรือเป็นทุ่งกุหลาบไปแล้วอะตอนเนี้ยตัวเขาเองนะเขาเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวอะค่ะพอเขาเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาจะต้องทดสอบหัวใจตรงเนี้ยอีกนานแค่ไหนฉะนั้นแน่นอนค่ะการที่เขาจะต้อง active ตัวเองให้ได้หรือเป็นตัวเองให้ได้ก็ต้องหลุดออกจากภวังค์มาก่อนแล้วก็มองเป้าหมายของความรักก่อนฉะนั้นวันนี้ก็เป็นวันที่ค่อนข้างอยากเจอมากที่สุดเลยอยากเจอมากสุดๆอะไม่รู้ทำไมอะเหมือนก็มีดราม่าฟังเพลงเศร้าเคล้าน้ำตาด้วยนะเพราะว่าคิดถึงย้อนกลับไปอดีตในวันที่เขารู้สึกว่าเขาใช้ชีวิตร่วมกับคุณหรือเขาโทรหาคุณบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนี้มันการที่เขาทำงานใช่ไหมเขาแทบจะไม่มีเวลาซึ่งเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาเห็นแก่ตัวนะปล่อยให้คุณรอแต่เขาอะไม่ได้รู้สึกว่าเขาอยากจะ active หรืออยากจะทำอะไรเลยฉะนั้นแน่นอนการที่เขาอยากเจอครั้งนี้มันจะต้องมีเรื่องราวเซอร์ไพรส์ในความรักครั้งนี้หรือของฝันของขวัญสิ่งที่คุณอยากได้โดยที่คุณไม่ได้เอ่ยปากแล้วเขาจะให้คุณเองอะไรแบบนี้วันนี้เป็น random นะรู้สึกว่าได้รับพลังงานดีๆมากๆเลยอะหมอก็ได้รับพลังงานดีๆเหมือนกันทุกคนก็มีทุกคนที่คอมเมนต์มาก็รู้สึกว่ามีพลังงานดีเยอะหลายคนเช่นกันนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ happy นะคะ love you ค่ะให้หัวใจอันนี้นะคะไปให้พวกคุณที่เข้ามาดูแล้วก็ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะพลังงานนี้เป็นของคุณค่ะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะบ๊ายบายค่ะ